ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผมก็จะ มารีวิวให้ดูนะครับ
Sound microphone activated.
โปรโมชั่น สองพัน นะครับ แล้ววันนี้พบกับเซิร์ฟ ห้าจี ก็มีแต่เซิร์ฟเดียวแหละ โอเคครับ แอดมินก็มีกิจกรรมเรื่อยๆอันนี้กิจกรรม ถึงหนึ่งไลค์และ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรเออแจกง่ายๆตัวละครเช่าสามวันฟรีนะครับ ตอนนี้ก็เกือบพันแล้ว โอเคครับก็โปรโมชั่นก็มีประมาณนี้นะ โปรโมชั่น เติมเงินอัตราเติมเงินก็มีประมาณนี้มีเซตห้าสิบโนแลนะครับก็ตามตารางเลยห้าสิบถึงหนึ่งพันแล้วก็กล่องห้าสิบได้ห้ากล่อง แล้วก็โล่ถึกอันนี้เป็นโล่ถึกนะครับ ก็ตามนี้เลยแล้วก็กระเป๋ากระเป๋าอันนี้ก็จะบวกช่องเฉยๆความสามารถอะไรไม่ได้บวกนะครับ แล้วก็กล่องละห้าสิบนะครับตามนี้เลยแล้วก็เซตพันแล้วก็ ticket ticket สามารถเช่าตัวละครได้นะครับ แล้วก็ชื่อไทยชื่อสี ได้ตามนี้แหละครับตามที่เขียนบอกหมดแล้วแล้วก็เติมด้วย wallet จะบวก ticket ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตอนนี้ก็ไม่ ไม่มีอะไรเข้าใจยากเลยนะ แล้วก็ในตาราง สุ่มของนะครับอันนี้เป็นกล่องฟาร์มหนึ่งครับสามารถฟาร์มได้อันนี้ก็เป็นเหมือนอารมณ์แบบกล่องฟาร์มง่ายอันนี้กล่องฟาร์มยากขึ้น อันนี้กล่องห้าสิบอันสองอันนี้เป็นของเติมนะครับแต่อันนี้ก็สามารถฟาร์มได้เลยนะฟาร์มจากบอสกล่องห้าสิบ แอดมินปล่อยด้วยนะ แล้วก็กล่องละห้าสิบนะครับ ก็ตามนี้เลยเขาเขียนบอกว่าได้อะไรบ้างกล่องได้อะไรบ้างอะไรตามนี้นะครับได้กี่ดาวกี่ดาวแล้วก็ได้ตัวละครอะไรบ้าง เอส เอส อาร์ นี่ก็จะอยู่ในกล่อง นี่นะครับกล่องสีแดงนะครับ เอส อาร์ damage สอง หนึ่งพันนะครับผม เซตก็ถึกประมาณห้าดาวเลยนะเซต ก็มีราคานะครับเซตฟาร์มก็มีราคาเหมือนกันเซตขายกันประมาณหกสิบ ห้าสิบ หกสิบประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่โปรโมชั่นเติมเงินสะสมนะครับห้าสิบบาทก็กดตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ สองพัน ถ้าเติม สองพัน ก็กดรับได้แล้ว สะสมนี้จะรีทุกหนึ่งเดือนนะครับโอเค แล้วก็โอเคเราไปที่เว็บเติมเงินกันเลย แล้วผมจะสอน การใช้เว็บนะครับอันนี้ก็เติมด้วย wallet นะครับ สามารถเติมได้อันนี้เติมด้วยโปรโมชั่น to ในเช่าตัวละครนะครับ ก็ประมาณนี้เลย สมมติเติมโปรโมชั่นก่อนแล้วก็มาเช่าตัวละครตรงนี้นะครับโอเคนะไม่มีอะไรเข้าใจยาก แล้วก็ อันนี้อันนี้ยังไม่ไปขายอันนี้ยังไม่มีอะไรอันนี้ก็ซื้อแม็กยาโล่นะครับเห็นบางคนชอบถามว่าซื้อแม็กยาโล่ตรงไหนครับแอดมินก็ตรงนี้เลยครับ ticket เติมทำไมไม่ได้ จี ซี เลย จี ซี ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวอนาคตใช้แน่นอน แล้วถามว่า ticket ใช้อะไรได้บ้างซื้อแม็กยาเห็นได้เลยได้นะครับหนึ่ง ticket เนี่ยถูกๆเลยอ่ะเออ สบายว่าสายสายฟรี แบบเห็นๆเลยนะครับ ดูดิ กดได้ห้าหมื่นอ่ะ อืม แต่ถ้าไม่ใช่สายฟรีก็ต้องไปฟาร์มดอลลาร์หนึ่งหมื่นนะครับ เพื่อฟาร์มไม่ยากมากอ่ะ แต่ก็ต้องฟาร์มอะครับ สายฟรีนะ ก็ต้องเหนื่อยหน่อย แล้วก็นี่ ไอเทมแลก จี ซี นะครับ ก็เอาเหรียญบิตคอยน์นะมาแลกเป็น จี ซี นะครับ แล้วก็เติม สะสมประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวกดรับให้ทีเสร็จ กดไปเรื่อยนะครับ สมมติเติมก็กดเรื่อยๆ อันนี้ผมมา test ให้ดูเฉย สองพันพอดีเป๊ะ กดรับเรื่อยๆไปนะ แล้วเขียนบอกหมดนะครับ ว่าได้กี่เซตได้กี่ชิ้น เขียนบอกหมด น่าจะเข้าใจนะ ไม่มีอะไรงงนะ แบบเติม สองพัน ว่าได้อะไรบ้างอะไรก็ประมาณนี้นะครับ สมมติเติมแค่ ห้าสิบ บาทก็มารับเซต หนึ่งดาวได้เลยฟรีๆนะครับ อันนี้ก็มาเติมสะสม สำหรับคนงบน้อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตอบถือว่าตอบโจทย์นะ เออ ตอบโจทย์คนเติม สายฟรีก็มี แต่ก็เหนื่อยหน่อยอะไรอย่างงี้ ผมกดมวยจามยังวะ กดแล้วนะ พร้อมบวก โอเค ผมแอดโปรสองพันให้ตัวเองครับ เพื่อมารีวิวให้คนผู้ชมดู โอเค ตอนนี้ผมปรับไมค์ใหม่เป็นไงบ้างครับ เสียงดีขึ้นไหม คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ โอเค เซิร์ฟไม่เท่ากันเลยวะ มันนอนเซิร์ฟไหนกันวะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ก็ยังมีคนอยู่นะ คนบวก ตะกี้พันคนเดือดเลย อันนี้เป็นตัวละครเช่าใหม่นะครับ อันนี้ผมรีนะ ก็เลยไม่เห็น ผมรีของตัวเองหมดแล้วก็ยัดตัวเช่ามามาใหม่นะครับ ทุกคนก็เลยไม่เห็นนะ แล้วผมเปิดกล่องให้ทุกคนดูดีกว่า เปิดดูก่อนเดี๋ยวค่อยไปเล่นเนาะ ผมเปิดแค่พันเดียวพอนะ เพราะว่ามันจะเยอะเกินไป ไม่พันเดียวเดี๋ยวเอาแค่นิดเดียวพอ แต่ แล้วก็สี่สิบกล่อง ไอ้กล่องเนี้ยผมจะเปิดแค่ อ่า เออผมลืมบอกไป ตรง นี้ เออ มันออนเวลาได้นะครับ ตัวละคร แต่จริงๆมันเป็นตัวละคร B บวกนะ เขียน คือจริงๆมันก็ A บวกแหละ แต่คือว่ามันหดไปอ่ะ เลยปรับให้เป็น B บวก แล้วก็ออนสามสิบนาทีนะครับ แล้วก็รับกล่องฟาร์มเวลสองไปเลย ห้ากล่องนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อเลย คาดช่วงไปนิดนึง อันนี้ผมขอเปิดประมาณสักยี่สิบกล่องพอแล้วกัน ให้ทุกคนเห็นว่า เห็นทุก ให้ทุกคนเห็นไอ้นี่พอ อัตราการ drop ว่ามันโอเคไหม แล้วเปิดเสียงมันหน่อย
รับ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 ห้าดาวเซตหนึ่งครับ
เอาดูเด็กดูเด็กเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหรวยเกิน รวยเกิน
เฮ้ยนอนดิ
รวยเกิน
มึงทำตามให้คนเหมือนเขา
โอเค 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 สามดาวออก สี่ดาวออกนะ สี่ดาวออก สี่ดาวออก ห้าดาวออก ห้าดาวออกชิ้นหนึ่งอะ ดูดิ ห้าดาวออกสองชิ้น ตัวละครมีบอกออก อ่ะ ยี่สิบกล่องก็ได้ประมาณนี้นะครับ ไม่มีล็อกเลยนะครับ ห้าดาวสามชิ้น กล่องห้าสิบ สี่ดาวออกรัวๆสามดาวออกแน่นอน เซตเล็กๆใหญ่ๆออกหมดนะครับ ไม่มีล็อก แล้วก็ไปที่กล่องนี้ กล่องนี้ประมาณขอสัก สามสิบกล่องเลยกันนะครับ สามสิบกล่องก็น่าจะรู้แหละ น่าจะตอบโจทย์ว่า เอ้ย เติมนี้มันยังไงบ้าง มันล็อกหรือเปล่าวะ เติมจะคุ้มหรือเปล่าวะ น่าจะตอบโจทย์นะครับ คนที่ลังเลอยู่นะ ตัวละครออก A บวกขายได้นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ ขายได้แน่นอน หกดาวออก เป็นไง สี่กล่อง หกดาวออก สี่ดาวมา สี่ดาว ห้าดาว ห้าดาวออกสองชิ้น แล้วก็สี่ดาว ห้าดาว หกดาวออก หกดาวออกสอง ห้าดาว ห้าดาว หกดาวออกอีกแล้วครับ ครบ ขาดปืน ครบเซต กี่กล่องเองนะ ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ตีไปยี่สิบกล่องนะครับ ครบเซต หกดาวเซตประมาณร้อยห้าสิบถึงร้อยสามสิบนะครับ ตอนนี้ ราคายังไม่ตกนะ โปรโมชั่นมาสามวันแล้ว หกดาวออกอีกชิ้นหนึ่ง สองชิ้น หกดาว แล้วก็ห้าดาว แล้วก็ตัวละคร อ่ะ ห้าดาวออกอีก ดูดิ ก็ประมาณนี้ครับ ก็น่าจะตอบโจทย์ใครได้หลายคนนะครับ แล้วก็เซตพันเซตละประมาณสามร้อยนะครับ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย หรือสองร้อยประมาณนี้นะครับ ในกลุ่ม ราคาไม่มีกดวันนี้อีกแล้ว โอเคนะ ก็มารีวิวให้ดูกันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรอีกอะเดี๋ยวไปรีวิวโนแลแต่ขอคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับ โอเค เราลองเล่นกันเลย เดี๋ยวลองเล่นโลถึกให้ทุกคนดูกัน เดี๋ยวเล่นโลธรรมดาก่อนแล้วค่อยไปเล่นโลถึกนะ โอเคนะ แล้วผมขอเล่น เอ่อ อะไรก่อนดีวะ สามดาวพอไหม มาเล่นอะไรกันนะ เขาเล่นสามสี่ดาว ผมขอเล่นสามดาวก่อนเลยกันว่าสามดาวมันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ อืม สามดาวมีไหม มีสิ ได้เยอะอยู่ ห้าดาวก็เซตประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบนะครับ เซตประมาณนี้ห้าดาว ถ้าหากราคาคือราคาจะโพสทุกวันนะครับ อยู่ที่ประกาศนะครับ ก็ที่ประกาศ ก็ที่ประกาศตรงนี้ครับ เนี่ยจะโพสทุกวันนะครับ อัปเดตราคาให้ทุกวัน ก็ช่วยไปดูกันครับ แล้วใครโพสต์กดอะไรแอดมินก็จะทำการบิน บินกลุ่มนะครับผม อืม คือว่าเช็ค เช็ค ใส่ใจผู้เล่นอ่ะ อืม ผมบอกถึงความใส่ใจผู้เล่นนะครับ ไม่จะคุยนะ โอเค เราไปกันเลย สี่ดาวเพียบเลย ดู ดู ว่าเราจะเอาสี่ดาวลงไหม โอ้ยโลถึก ยิงโลถึก ดูโลถึกไม่ถึกอะโคตรถึกอะ บางทีซอง damage มันขึ้นสูงไม่ต้องตกใจนะครับคือมันยิงเข้านะครับ ลูกซองมัน bug damage มัน bug เฉยๆ โอ้โอ้ ดีนะพี่ตัว S บวกตัวเช่าคือ S บวกครับโหดสุดแล้วนะ ว่าไงน้องชายว่าไงน้องชายว่าไงน้องชาย คือที่ผมเห็นเลือดคนอื่นก็ไม่ต้องตกใจครับ <laughs> ตัวแอดมินนะตัวแอดมินนะ ว่าทำไมพี่ทำไมผมไม่เห็นเห็นเลือดแบบพี่เลยผมตัวแอดมินนะ อุ้ยเฮียมืดตึบ มืดตึบมืดตึบมืดตึบ อุ้ยเฮียชุดเดียวแตกเลยชุดเดียวไปหวัน แม่งยังเอาโดนเปิดไมค์อะไรกันวะเราฟังเปิดไมค์พวกมันพูดกันนะ หืม เดี๋ยวเราท้ายคลิปเดี๋ยวเอาสองสองพันสองพันไปตบนิดหนึ่งอะ เอาไปทักทายหน่อยแต่ไม่น่าแตกนะคิดว่าไม่น่าแตกถ้าแตกก็น่า น่าไม่น่าแตกคิดว่าไม่น่าแตกเออ ไปเล่นรถถึกกันเลย แล้วก็เสร็จ ห้าสี่ดาวสี่ดาวโอเค เซตใหม่เซตมะมาวะ เซตมะมาวะเซตมะมาวะเซตสองสามร้อยอ่ะร้อยสองร้อยอ่ะเซตมะเอาเรื่องนะ อ๋อ เซตมะก็แตกนะโดนพี่อย่างเงี้ยโดนพี่อย่างเงี้ยสดชื่น ก็มาสิครับก็มาสิครับก็มาสิครับพี่มันแม่นกันโอ้โห มาคนเดียวไม่ว่าแต่พี่ไม่สู้มาเยอะ เดี๋ยวกูยิงหลอยยิงฟรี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  ยิงฟรีครับยิงฟรีครับมุมมันได้มุมมันได้ครับน้องๆมุมมันได้ครับน้องๆ โหโลถึกเป็นไงถึกปะ เอาเรื่องอ่ะอุ้ยเฮีย เกือบแตก เกือบแตก อะไรวะกูบอกกับไซตามะอยู่ใช่ไหมโอ้โหกูว่าแล้วทำไมกูมืด ไซตามอยไซตามอย ใจเย็นใจเย็นสดชื่นสดชื่นอย่างเดียวเลยนะมึงเนี่ย ฮะ มันชื่ออะไรวะเคียวโคคุใช่เคียวโลอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ดูแค่ไม่กี่รอบเองดูสองสามรอบเองแต่สนุกมากครับการ์ตูนเรื่องนี้ลองไปดูดาบพิฆาตอสูร ผมกดไอ้นี่ขาไม่ได้ไอ้เหี้ยกูโดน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  กูโดนลุมกูโดนลุมเซิง กูโดนลุมเซิงกูโดนลุมเซิง แล้วตึกซีตโมเซิร์ฟนี้ลายไม่เหมือนใครด้วย เห็นปะ เป็นลายกำแพงแบบ เป็นพังอ่ะเหมือนอารมณ์พังเอ้ยเชี่ยพันมาเสียงนี้เสียงพัน เสียงโคตรเฟี้ยวอ่ะเออน้องๆนี่นะครับเป็นอย่างนี้นะเป็นลายแบบยังไงมันชี้กำแพงอ่ะเออชีวิตจริงอ่ะ ถ้าบ้านใครมีอ่ะเออ ยิงพันยิงพันโอ้เชี่ยมืดตึบมืดตึบกูก็จะมาเล่นเล่นขำสักหน่อย แม่งเอาพันไว้นี่เลย สไลด์โกสไลด์โจ เพื่อนยิงใครไม่ตายนะ คือมันต้องมีเป็นเพื่อนนะครับต้องแนะนำก็ชวนเพื่อนมาดีกว่านะครับ จะได้อยู่ง่ายขึ้นถ้ามาคนเดียวก็เหนื่อยหน่อย แต่ก็ เก็บของก็ได้เออ เดี๋ยวเราเปิดก๊อตเลยวะ ไม่มีแล้วเอาสองพันไปตบนะทุกคนนะไปเกียนแล้วก็แจกของท้ายคลิปเออเขาคิดดี แต่ถ้าใครแตกก็มาเอาที่แอดมินนะ หรือไม่คืนดีคอมเมนต์บอกแล้วกันคืนหรือไม่คืน ดูว่าแตกไหม ตบพันดีกว่าวิเชียวิเชียมันเอาปืนออกมาเฉย มันเห็นหมด ปืนพันไม่แรงจังวะไอ้เชี่ย ปืนพันไม่แรงจังวะลอง
Sound resumed.
ลองเลยอ่ะ
Sound muted.
ด่วนพันมันอยู่ไหนวะ พันมันอยู่ไหนวะข้างบนใครวะ ข้างบนไม่ใช่พัน เดี๋ยวเราเล่นนี่ก่อนแล้วกันยังไม่เล่นแล้วกัน พันน่าจะเก็บละเดี๋ยวเล่นต่อเราเล่นต่อเลย เล่นกันต่อเลย โซเซียโซเนียโซเซียโซเนีย อยู่ไหนกันวะ เชี่ยไม่แตกทีวะ เจอพันใส่กับล่วงไอ้พวกเชี่ย อุ้ยเชี่ยพันยิงกู สองนัดไอ้เชี่ยก็ไปหวานสี่ดาว พัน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  โอ้โหเชี่ยโอ้ยเชี่ย มาที่เผลอมาที่เผลอโอ้มาสองมาสอง มาสอง มาสองอ่ะมาสองแล้วโจ ก็มาสิครับก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาเลยครับก็มาเลยครับก็มาเลยครับน้องๆ ก็มาเลยครับก็มาเลยครับก็มาเลยครับ ก็มาเลยครับ ดูดิโลถึกช่วยเยอะนะ เขาบอกโลถึกช่วยมาเยอะ อุ้ยเชี่ยมมืดโอ้โหโดนห้าดาวเก่ายิงแตก เมย ลุมเยอะขนาดนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับก็แนะนำให้ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ โคตรนนนี้อ่ะ ตอนนี้เราก็อัดว่าน่าจะยี่สิบนาทีได้นะกูได้เวลาได้เวลาเกียนได้แล้วนะ เพราะพี่เอาตัวไก่มาไม่น่าใครจำพี่ได้นะครับเพราะพี่เป็นแอดมินนะ เพราะพี่ไม่เอาตัวแอดมินมาด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราแกล้งแบบอันนี้นะเพราะมันไม่เห็นเลือดเราอยู่แล้วนะ มันจะได้ไม่รู้ว่าเราใส่เซตอะไรแล้วเราเปิดกัดแม่งจะได้กัดแม่งเลย โอเคนะน้องๆให้มันตกใจเล่นๆหน่อยเดี๋ยวใครแตกก็ทักแชทแอดมินมานะครับที่ดูคลิปนี้แล้วอ่ะอืม ทักแชทแอดมินหาแอดมินเลยนะครับ พันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวหากัน พันก็ต้องทอดจิตกัน ข้างบนพันเหรอ ข้างบนพันใช่ปะ พันวะพันวะ แกล้งกันดีกว่ามั้งพันแหละ โอ้โห รูดพันเรารูดพันกันภารกิจเรา ไม่ต้องใส่เสร็จกันนะมั้งใส่ในดีกว่าเชื่อเดี๋ยวมันรู้ถ้าไม่ใส่มันจะไม่รู้ แซด แซดแซดไอ้เหี้ยไปหามันไม่ได้วะ เลขตรงชื่ออะไรวะ เจ เจ แป๊บนึงนะ ได้หาก่อน เชี่ยพันก็แตก ไม่ใช่พันนี่หว่า อีกคน เจ เจ แซด ลูดลูดเกียนเกียนเกียนแก้ปัญญาแก้ปัญญา แก้ปัญญา ยิงลูดลูดพันอันนี้ก๊อตลูดพันอันนี้ลูดพันอันนี้ก็ระเบียบสี่ร้อยสิบนะครับ ลูดไอ้เชี่ยมันถึกว่ะ แต่จริงๆแป๊บเดียวก็แตกนะ ไอ้เหี้ย ยิงไม่ตายวะ ยิงไม่ตายวะ หลอวะมันหลอวะ มันเล้าเหรอกูว่าไอ้ปากเก้าแชทกูแน่ดูทักแชทกูแน่ไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยสามดาวแตกสามดาวแตก สามดาวแตก ข้างบนข้างบน มันกดคีย์เลยนะสองคิวอะใครที่ยังไม่รู้ ดูดิดูดิดูมันรูดดิดูมันรูดดิดูมันรูดดิ ดูฮันนี่รูดดิ <laughs> เหลือสองพันกะ คือพันพันก็สามารถรูดรูดสองพันตายนะครับดูดิ ยิงโล่แป๊บเดียวแตกอะยิงโล่แป๊บเดียวแตกอะแรงไม่แรงอะ แรงไม่แรงอะก็ดูเอานะครับ ดูดิดูดิ แต่ไกลอาจจะแพ้พันหน่อยเพราะมันเป็นสไนนะสไนครั้งนี้แต่ถ้าใกล้ก็ทำ damage ได้ดีอยู่นะครับ คือถ้า เออคือสองพันก็ถึงเก้าเก้านะครับบางคนที่ไม่รู้ใครที่ไม่รู้ เออมาที่หลังจะบอกที่หนึ่งไอ้สัส โอเคนะครับ โอ้โห โอเคเดี๋ยวพี่จะเอา เปิดนี้ ยี่สิบกล่อง ก็ไม่มีใครตายนะครับอืม เราแจกให้เด็กๆหลอหลอหลอ หลอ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 เด็กๆน้องๆหนูๆไม่รู้มันจำเสียงกูได้ไหม เราแจกกล่องเลย นี่ แจกสักเพราะคลิปน่าจะยาวแล้วแหละโอ้ยเหี้ยมันจัดอะเพลินจัดอะคนดูเพลินไหม ใครที่ดูถึงตอนนี้ขอบคุณด้วยนะครับที่ดูถึงตอนนี้นะครับตอนนี้เราเข้ามา ถึงสองพัน ห้าร้อย subscribe แล้วนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามมา ตั้งแต่ยุคแรกหรือว่าอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหนึ่งดาวด้วยนะแจกกล่องธรรมดาด้วย แจกกล่อง ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สอง อันนี้ยี่สิบกล่อง แจกกล่องครับแจกกล่องฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ แจกกล่องครับแจกของครับแจกของครับ แจกกล่องห้าสิบครับแจกกล่องแจกกล่องห้าสิบครับ อยากได้มาเอาเลยครับ มาเอามาเอาจะระเบิดแล้วครับจะระเบิดแล้วครับ กระโดดอยู่ครับกระโดดอยู่ครับ พอดีพี่รวยบ้านพี่รวยครับ โอ้โหเชี่ย ปากดีไอเชี่ยนี่ปากดีไม่แจกแล้วเมื่อกี้ใครด่าใครด่าปากดีครับ เมื่อกี้มึงอ่ะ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  มึงมึงมึงมายืนตรงกลางให้กูฆ่าเดี๋ยวกูแจกเร็วมายืนตรงถนนกลางถนน เร็วเร็ว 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 มึงยืนตรงกลางให้ให้ให้โดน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 พวกนี้ยำตีน มึงไปตรงกลางทำตามอย่างนี้ เร็วๆ ไปเดินตรงอยู่ตรงกลาง มายืนกลางถนนมายืนกลางถนน อ่าอ่าอ่า
สลับที่พวก
เออไอ้นี่นะครับผู้สลับชีพต้องขอบคุณนะขอบคุณเขา ขอบคุณยัง กูไม่แจกหรอกกูหลอกมึงไอ้โง่ ตายโง่ ไอ้ <laughs> เหี้ยโคตรปั่นละ ตายโง่เองไอ้ควาย
จงจงฟังเสริมปะ มึงมันปากตอแหลไอ้
<laughs> เอาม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 าหรอหรอ หรอหรอหรอ มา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 
แม่มึงอ่ะ
หวาน นับพบกันหวานเดือน ยิงกูดิยิงกูดิยิงกูดิ ยิงกูดิยิงกูดิ ยิงกูดิ ยิงกูดิยิงกูดิ
ยิงสักคนดิปืนแรงๆยิงดิ
ยิงดิยิงดิ ยิงดิเฮีย ยิงดิกูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่โดดอยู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 ่ยิงยิงยิง ยิงดิจะตายแล้วเนี่ย เอื้อเรียบร้อย See you again ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณที่รับชมจนจบครับผม